อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกๆ คนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพัชรีอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง ซึ่งเราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ก็คือการบวกจำนวนไม่เกิน 10 นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็มีวิธีการบวกแบบง่ายๆ นะคะ มีแนวคิดแบบง่ายๆ ที่จะมาสอนนักเรียนนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองแนวคิดนั่นเองค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแนวคิดที่ 1 กันเลยนะคะ เรามาดูแนวคิดที่ 1 กันนะคะ คุณครูจะใช้ตัวเลขก็คือ 3 บวก 4 นะคะ โดยคุณครูเนี่ยจะใช้วิธีการขีดเส้นนะคะ แทนจำนวนนะคะ เรามาดูนะคะ คุณครูจะใช้เลข 3 เนี่ย โดยการขีดเส้น 3 เส้นด้วยกันนะคะ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก ส่วนเลข 4 เนี่ย คุณครูก็จะขีดเส้นสี่เส้นเช่นกันนะคะ 1 2 3 4 แทนเลข 4 นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็คือเราก็จะมานับรวมกันนะคะ แล้วก็จะได้คำตอบ ไหนเรามานับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 คำตอบก็ได้ 7 นั่นเองค่ะ ไหนใครตอบถูกบ้างคะ ต่อไปเรามาดูแนวคิดที่ 2 กันนะคะ แนวคิดที่ 2 นะคะ ก็คือเราใช้วิธีการวาดรูปแทนจำนวนเลขเหล่านั้นตามที่เราชอบได้เลยค่ะ อย่างคุณครูนะคะ ชอบรูปหัวใจ คุณครูก็จะวาดรูปหัวใจนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนใดชอบรูปอื่น รูปดอกไม้ รูปผีเสื้อ รูปอะไรก็ได้ที่นักเรียนชอบ นักเรียนก็สามารถวาดแทนได้นะคะ มาดูนะคะ รูปหัวใจคุณครูจะวาดรูปหัวใจทั้งหมดนะคะ สามดวง แทนด้วยเลข 3 นะคะ 1 2 3 และใส่เครื่องหมายบวก หลังจากนั้นคุณครูก็จะวาดรูปหัวใจอีกสี่ดวงค่ะ 1 2 3 4 แทนเลข 4 นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะมานับรวมกันเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ก็จะได้คำตอบนะ ก็คือ 7 นั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะ การบวกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็สนุกด้วย นักเรียนเนี่ยสามารถ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงแค่นี้นะคะ หวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจวิธีการบวก แล้วก็นำแนวคิดที่คุณครูให้ไปใช้ในการหาคำตอบจากการบวกได้นะคะ แล้วเราก็มาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ และนักเรียนก็อย่าลืมทำงานทำการบ้านที่คุณครูสั่งด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าเป็นเด็กดื้อ เป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพัชรีลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ